ที่คอนกันบ้างพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครกาหิ้วปิ่นโตข้าววัดเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเช่นกันครับ โดยที่ศาลาร้อยปีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนายสมใจลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัดเนืองในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปีนี้โดยมีพระเมธีวชิระพีรัตน์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ช่วยเจ้าวัดวัดธรรมเอาเข้าไปครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และแสดงธรรมเทศนาโอกาสนี้ผู้แทนส่วนราชการและการพุทธศาสนิกชนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
สำหรับกิจกรรมฮิวปินโตข้าววัดเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็เป็นหนึ่งในไล่กิจกรรมที่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาได้จัดขึ้นในงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะการจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้แหละค่ะ
ครับ
และการนอกจากที่จะมีการหิ้วปิ่นโตเข้าวัดกันแล้วใช่ไหมเขาก็ยังมีการกำหนดกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยนั่นก็คือการรณรงค์แต่งกายชุดสีขาวรณรงค์ปฏิบัติตามหลักศีลห้าธรรมห้าลดละเลิกอบายมุขและก็การงดเหล้าเข้าพรรษานะคะก็ในระหว่างวันที่เขาจัดงานเนี่ยก็มีการเชิญชวนประดับธงชาติและก็ธงธรรมจักรตามบ้านเรือนหน้าอาคารสำนักงานส่วนราชการแล้วก็วัดทุกวัดค่ะและการนี้และกิจกรรมจัดไอฮิวปินโตเข้าวัดนี้นะคะรวมไปถึงมีพิธีล่อเทียนล่อมใจชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนัดเนียนเลย
ครับ อืม อืมนะครับก็ไปวัดกันนะครับน้องนิยมไปกี่วัดนะอย่าไปหลายวัดนะ
ทำไมคะ